เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ เปิดร้านค้าร้านขายของเหมาะเลยครับ หลังนี้ติดถนนลาดยางอยู่ในชุมชนครับ ทำเลดีราคาไม่แพงด้วยนะครับ 750,000 บาทเท่านั้นครับ 2 ชั้น เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ครับ สภาพยังดี เปิดร้านค้าร้านขายของอะไรต่างๆ โอเคครับ นี่เจ้าของก็เปิดร้านค้าอยู่นะครับ ชั้นบนครับพื้นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็งอย่างดีครับสภาพอย่างดีครับ ก็ทำความสะอาดหน่อยก็อยู่ได้ครับ หรือจะให้สวยก็ทาสีรีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่นะครับ เป็นตึกหลังมุมครับก็คือติดถนนถึง2ด้าน ชั้นบนเป็นห้องโถงโล่งๆครับมี1ห้องน้ำมีระเบียง ชั้นล่างมีห้องนอน1ห้องครับแล้วก็มีห้องน้ำอีก1ห้อง พื้นชั้นบนเป็นพื้นไม้ครับพื้นชั้นล่างพื้นกระเบื้อง 750,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แผนที่นะครับอยู่หลังมุมตามนี้เลย ค้าขายเหมาะแน่ๆครับ อยู่ในชุมชนทำเลทองเลยทีเดียวนะครับ ใกล้กับ เทศบาลตำบลหนองตูมแค่ 850 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้ปตท. 2.1 กิโล ใกล้อบต. 5 กิโลครับ ใกล้โรงพยาบาลขอนแก่น สาขา 2 แค่ 5.9 กิโล แปลงนี้ก็อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทำเลดีด้วย ราคาไม่แพง 750,000 บาท สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ